งามบ่นอพันน้ำเจ้าผู้แก้มไปด้วยสาวเสริมสวยเจ้าผู้ไรผู้โกรธคน เสียงบึงแก้มเบิ่งแก้มสาวน้อยมันแก้มกับนอนพองสดใสเอ็นพระทุกตาบ้านเกิดบ่ได้บ่ ตาแต่ มือเดียวจะเหลียวมองใจละเอียด นาเดิน ก็มาถึงเมืองไทยแย่งมันดำ บริการทันบริการลงมาเอาแต่เป็นมันเก่าเขา กดตามมาใช้บริการตั้งแต่เปิดร้านไปจนถึงยามแลงบางคนขอเธอมาส่งแย่ เจ้าแม่ ความงามเจ้าไปไม่เห็นกับตาความงามเจ้าไปไม่เห็นกับตาทุกราบาโกขยัน น้ำผู้ว่าห่างคือพี่ก็เลยลงผู้ว่าห่างคือพี่ก็เลยลงใจพะวงนำทางเจ้าไม่เกิดฟ้า เที่ยวมาต่างคนปวดท้องพวกบอกทางยาวกว่าก้าวเที่ยวมาฟังคอยได้มองได้วันนั้น ได้ชิมยิ้มวันละเคยละแม่ก็คอยวันถึง ถึงพอได้ที่ความสดใส แม่นางเอ้ยมาไว้ที่รักถึงยังแม่ พอ แม่มายังพอทำหน้ารถแม่มายังที่ขันคนมาทำ ดูก็เที่ยวมาคอย ดูก็เที่ยวมาคอยอยู่กับส่วนน้อยพ่อไทยมา ขอจองขอเอา แม่ไม่ปองน้องนางทั้งสวยแม่ได้ที่ชายไม่รวยทั้งพี่ชายนั้นเป็นคนรวยจะแต่งตัวไป น้องพี่ก็ว่าเขาไปแล้วมองนาง แม่นางเอ้ยแม่พี่คนมาตามเราพี่บอกว่าไอ้ทุกจะตายกันเลยรอพี่รวยทุกจะตายกันโตพออับไปมักสาวเสริมสวยบ่ได้แต่งเรือรอง ช่วยตายแต่เรา ครับขอบคุณหลายครับ โอ้เสียดายเวลาหน่อยครับแต่เวลาคนที่หลายผมถึงล้ำไปฟังไปเป็นทิศๆก่อนเลยเลย
ขอบคุณหลายครับ เอายังมีลำอีกอันหนึ่งนะครับพี่น้องช่วยๆในเพื่อนนะครับสมศักดิ์บุตรธรรม
คุณสมศักดิ์บุตรธรรมนะคะ
ครับขอบคุณครับผม
นะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
ชนะมาแล้ว 3 ครั้งแต่ว่ามาถึงตรงนี้ได้
เฮาคือควายดักดู หน้าตำมาถึงดัง งานประจำคือไทยนา คนทนนกเอาใจทวินน้องน้อง คือสิบ่สมปองเด้อตัวน้องนอกกับพี่ เธอมาทิ้งคนดี ที่ใช้หน้าตำต่อย บ่ขอก่อให้ได้ แม่นหัวเมียโอ้ สาวครู ยาวพี่น้องยาว ครับผมขอบคุณครับผม ครับผมครับ เธออยู่บ้านหลังโตอันโอโกอาฉันนอนนาบ้านเรือนมืดรำโน เธอรับเรียนภาคเรียนได้ ฉันหดหูเศร้ามองแต่ถึงเราเธอไปเรียนฉันไปนามานาเศร้า ทางเดินเรานับวันห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องก็ดูดี ส่วนตัวพี่มองบนคนทำนาเหลือใจละอา ใจละอาเห็นน้องโยกดูน้ำตา ไหลยาวคิดถึงเขาแต่ เขาเล่นหัวกัน ตัวไอ้นั้น เรียนอยู่ป.3ส่วนนาครูคนงามอยู่ป.2ได้คืน สองเขาเว้า น้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแต่คำมันหนักว่า ปีน้ำท่วมน้องยังเชียงใช้ปัจจัยบ่ายปริญญา ตามลืมนางนอง พ่อแม่พี่คนมา น้ำตาพี่ไหล อาบลงใบหน้า ไม่อยากโกรธบุญวาสนาเรามันอีกาส่วนน้องยา มอง ขอมองให้เป็นตาหน่อยถึงแม้นบุญน้อยก็ยังคอยดีโตแล ได้เวลาต้องไปตามกันแท้ บายมาแบบ ลงน้ำตาม ตัวเขาเองอย่าไปหวังเขาเลยเขามันใจไรพาเขาอีกาตำต้อยบอกคอยได้คือเธอ ก็เรียบส่งไปตามท้องนา ใจดาวิสาวครูจำได้ได้ดี ดับทีนี้ เจ้านาคือพี่อาคิดถึงแต่กี้ยังมีน้องอยู่นะ คิดอำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เขายังเล็กพี่บ่ลืมนางน้อง สองเขาเว้า น้ำกันอ้อมอ้อมพี่กับพร้อมคนแย่อยู่พูนแต่ลอกเดีย นกเอียงเสียงผู้ชูชีห่างกันมาหลาย พี่บ่มีวันเลือน ลง อนเพื่อนชวนเจอพระเอกมาทักละอายดีครูสวยเก๋จังเลยหนุ่มชาวนาได้แต่มองเฉยๆใจคิดอยากกบเกยบกลาเอ่ยปากอาจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแต่คุณละมือเจ็บแสบไม่แอบเพียงเธอได้หัวใจคงได้แต่ต้นไม้เห็นครูเดินกายไปสอนนักเรียน เรียนหลาย อยากไปเรียนหนังสือทำน้องคือเอาแล้วหักงอข้าวลงเขานั้นสำสักดิน ใจว่าบุญแก้มจุดผู้มองหาวาสนาชาวนา สิสำพอ นอเพียงนี้ ขอบคุณหลายๆครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับกลับมาไล่น้ำใจนะครับว่าโอ้ยเห็นพี่น้องบ้านเฮามวนเนี่ยโอ้ยจนผมดีใจ
เนาะปีหนึ่งมีเทือเดียวนะครับไอ้สมศักดิ์
<laughs> ครับผม ครับผมปีหนึ่งมีเที่ยวเดียวอาจารย์
โอเคนะครับพี่น้องมวนบ่พี่น้อง วันแรงงานปีนี้เป็นยังไงครับ เอาแล้วนะครับพี่น้องเราปรบมือให้เกียรตินะครับขอบคุณสมศักดิ์บุตรพันธ์อีกรอบหนึ่งครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณนะครับในรอบนี้ปิดงานแต่จังไหนกันเอาพอดีพอควรนะพี่น้องกัน
ขอบคุณหลายๆสมศักดิ์
ตำรวจมันอยู่แถวนี้เลย เอาละครับพี่น้องเต็มที่ครับขอบคุณทุกท่าน
ค่ะ ความสุขได้เลยนะคะเต็มที่ค่ะ
มีมืออ่อนมายินสุราแซ่บนักหนามือขวัญตาบายยัง กำจอกเบียร์น้ำลายอายเหียเป็นทางเบิ่งนิ้วมือนางสั่งมาอ่อนแท้เดเบิ่งนิ้วมือนางสั่งมาอ่อนแท้เด มืออ่อนยิน กินเมาบ่เซ มักเจ้าเดอกสิเพอายขอบอกยินเบียร์มายินให้มันเต็มจอ อายขอบอกใจสปอร์ตดอกเด้อนางอายขอบอกใจสปอร์ตดอกเด้อนาง มืออ่อนมืออ่อนมายิน มืออ่อนมืออ่อนมายินกินให้เมาก่อนให้มวนมวนมวนเข้ามาบวนมวนมวนเข้ามาบวนก่อนให้มวนกินให้มวนมวนมวนเข้ามาบวนก่อนให้มวนกินให้มวน ยับยับเข้าใกล้ใกล้มืออ่อน ให้น้องป้อนของแก้มใส่ปากเด้อ ถ้าเอาใจสิมีรางวัลให้เสมอ ปัจจัยเงินเด้อเหลือเท่าใดบ่ต้องทอนปัจจัยเงินเด้อเหลือเท่าใดบ่ต้องทอน ครับ ขอบคุณครับ มีมืออ่อนมากินสุรา แซ่บนักหนา